สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มิ้นอยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ มิ้นจะไปเขาช่องลมค่ะ แต่ก่อนอื่นต้องซื้อตั๋วก่อนนะคะ ตั๋วคนละ สองร้อย บาท เป็นแบบรวมกับท่านอื่นนะคะ แต่ถ้าอยากได้เป็นส่วนตัวต้องเหมา หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ได้ตั๋วเสร็จแล้วนะคะ ก็มารอลงเรือเลย เห็นทางลงแล้วนึกถึงตอนขึ้นเลยนะคะ ลงเรือแล้วก็พร้อมลุยเลยค่ะ มีทั้งหมด สาม จุดนะคะ จุดแรกน้ำตกผางามงอนค่ะ
อ้วนมาแล้ว โหเธอมีคนอยู่ข้างบนด้วย เฮ้ยจ๋า ว้าว จุดนี้เรียกว่าน้ำตกคลองคามนะคะ น้ำตกสวยนะ เราไปดูใกล้ๆดีกว่า คนมาเล่นตรงนี้ด้วย ถึงเขาช่องลมแล้ว ไม่ว่ายน้ำไปเลยตอนนี้มันเป็นน้ำปะ อืม
มีเขาช่องลมแล้วเหรอ
เออเนี่ย
ช่วงที่เรามานะคะ เป็นช่วงที่น้ำขึ้นค่ะ เราเลยไม่เห็นโขดหิน หรือไม่เหมือนที่เราดูในรีวิวมานะคะ เพราะว่าเรือค่ะ มาถึงใกล้น้ำตกเลย นี่ น้ำตกเขาช่องลมค่ะ แต่เราไม่ได้เดินข้ามไปนะคะ
ไปดิเดี๋ยวเขาจะได้ถ่ายเธอ เดินไป
บริเวณที่เราดูรีวิวมานะคะ ที่มีโขดหินถ่ายรูปสวยๆ น้ำขึ้นมาเยอะมากค่ะ เลยทำให้เรามองไม่เห็นเลย เดี๋ยวปีหน้ามิ้นมาใหม่นะคะ ต้องมาให้ทันช่วงแรกๆนะคะ ที่น้ำยังไม่ขึ้นสำหรับคลิปเขาช่องลมนครนายก มิ้นก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ บ๊ายบาย